Hi yo สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ At Arm Channel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม WWE นะครับภาค Raw vs SmackDown นะครับแมน
ตอน
แมนหรือบ่แมนกับโอ้โห
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งครับ มึงจะนาวไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเลือกตัว ชื่อว่าอะไรครับ
อะไรนะ
Big Show ครับ
ไม่รู้
ชื่อ Big Show
บิ๊กโช ผมเนี่ยอยู่แล้วครับ
คุณจะเลือกอะไร
ฮะ เอาเดี๋ยว
คุณจะเลือกอะไรครับ ผมเลือก Big Show แล้ว
เลือกบิ๊กโชเหรอครับ ผมเนี่ยไหนวะไหนวะตอนนี้ ค้าง ไหนวะ ตัวที่เล่นเมื่อวาน
ตอนนี้สื่อตามแล้ว
ตัวที่เล่นเมื่อวาน
ไม่สื่อดี
นี่ผมเคนอยู่แล้วครับ เคนหมวยนะครับ ไอเนี่ยมันเคนสูงนะครับ
เดี๋ยวผมจะเลือกคู่ต่อสู้ผมนะครับ
เคนต่ำนะครับ เคนต่ำซ้ำขี้อะไรนะ เดอะร็อกครับ
ผมจะเลือก The Rock นะครับ
ผมเนี่ยก็ต้อง โอ้ครับ ผมเนี่ย
กระตุกไปนิดนึงครับ frame rate ตกนะครับ
แม่งเฟรม
frame rate
กูเนี่ยแรนดี้ออตันอยู่แล้วครับนี่
คู่ต่อสู้ของพี่โตเสือเดินตรงครับ
เดินตรงเฮียอะไรเดินตรงสัส
เดินตรง
และ
เดี๋ยวมันค้างครับ Big Show
บิ๊กโชว์นะ
เดี๋ยวผมจะมาดูตอนเปิดตัวผม
นี่ เขียน ไม่หน้าตาเขียนแม่งกวนดีชิบหาย
มาครับ frame rate ตกไปนิดนึงครับ
และแถมโอ้โหแม่ง
Where's the big show?
ไม่ได้ยินเสียงนะครับต้องทำแบบนี้อ๋อ
Alright. Show
ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 11 แล้วไปข้ามเลยไอ้สัส
ไม่พอก็
และตอนนี้ก็มาถึงเปิดตัวผมแล้วนะทุยไม่ใช่อ่ะ
แม็กเคลนตัน
เดี๋ยวนะ
อันนี้ The Rock
อ่ะ กูทีมใครวะ เนี่ยแรนดี้ออตันอ๋อแล้วกูเคนต่ำเลยเนี่ย
เดร
โอ้ยเหี้ยแรนดี้ออตันเล่นไปแล้ว
เอ้ย
โอ้ my god โอ้ shit นี่ไม่ได้แดกไอสัตว์
ลุกขึ้นมาดีลุกขึ้นมาเอาหมัดมาอุ้ยเอาตีนไปกิน
นี่ มึงไม่ต้องโอ้ย เอาตีนไปกินนี่
เดินมาเอาหมัดไป
เอาตีนไปกินไอสัตว์
กินไอ้สัตว์เอาหมัดไปกิน
นี่ เอา shit S
พี่เสือให้ผมไปช่วยไหม
นี่โดนนี่
ให้ผมไปช่วยไหม
S นี่นี่สัตว์นี่ S S
เออ
มึงจะไฟกับกูเหรอไอสัตว์อ้าว
เอากับกู ลุก
อ้าว shit
ให้กูกอดหน่อยมึงโดนทักกูไปซะแล้ว
S
ลุกขึ้นมา
จะไฟกับกูเหรอไอสัตว์ไอสัตว์
ลุกขึ้นมาเอาหมัดไปกินชักหมัดไหมนี
มึงเอานี่
่
นี่โดนมึงยอยา
มึงจะลุกหรือไม่ลุกไม่ลุกกูทับนะเว้ย
S กูก็ขอเอาส้นตีน
เอา ส้น
พิทักษ์โลกส้นตีนพิทักษ์โลกไอสัตว์อย่างกับภาคมวย
ตีน
S
ไม่งั้นมึงโดนตีน
เกือบไอ้เหี้ย
มึงเอาหมัดไปกินสักหมัดไหม
เกือบตายไอสัตว์มึงบังอาจบังอาจ
เอาหมัดไปกิน
บังอาจบังอาจบังอาจไอสัตว์มึงมานี่ไอสัตว์เอ้ย นี่โดน ถ้า นี่สัตว์นี่จะไฟกูเหรอ
ลุกขึ้นมาดิเอาตีนไปกิน
ฮะเออเหนื่อย เหนื่อยสัตว์เหนื่อยมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งกูเหนื่อยอย่าพึ่ง
เอ้ยเจอหมัดตีน ลุกขึ้นมา
อ้าว shit มึงอย่าพึ่งดิโอ้ยใจเย็นๆ
มึงจะกอดกูทำไมเอาหมัดไปกินนะ
มันจะ RKO กูนะเนี่ย S
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลงนี่โคพื้นจูบพื้นเลยมึงนี่
เอาหมัดไปกิน
S S S โดนมึง นี่โดน S มาโอ้ยบิ๊กโชว์แม่งกระโดดตั้งแต่
ตึง
อุ้ยเฮ้ยบิ๊กโชว์บินโอ้ยเดี๋ยวกูก็จะบินด้วยเลยเนี่ยเกือบ
เอาหมัดไปกิน
S มึงเอาจูบพื้น
นี
จูบพื้น่จูบพื้น
มึงจะ
เอาตีนกูไปแดกเอาตีนกูไปแดกไอ้สัส
ตูไว้นะ ลุกขึ้นมา
มานี่ มานี่
ลุกขึ้นมา
นี่ หักแขนหักแขนไอ้สัส
เอาตีนไปกินไหม นี่เจอตีน
มึงอยู่นี่แหละมึงอย่าพึ่งลุกไอ้สัส
เล ย มึงรู้ไหม
อย่าพึ่งลุกมึงอย่าพึ่งลุก
กูน้ำหนักเท่าไหร่กูน้ำหนัก128 ปอนด์เว้ย
โอ้โหมึงจะหนักไปใส่อ้าวกูจะตกเวทีแล้วจะตกเวทีแล้ว
มึงทำไมมึงทำหน้ากูตีนนะมันนั้นเอาหมัดไปกินจังหมัด
เออโคตรลายสัตว์ เอา
มึงทำไมลุกขึ้นมามันซึบนักใช่ไหม
shit นี่ นี่
ตอนนั้นให้กูนอนหน่อย
นี่ S
จักไหม
S สัตว์นอน
มึงโดนมึงซกกูละกูซกคืนนะนี
นอนไอสัตว์นอ่น นอนนอน
มึงรู้จักไหมว่ากูเป็นใครกูบิ๊กโชว์เว้ยกูของใหญ่อยู่แล้ว
เฮ้ยกูจะกดอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
กูของใหญ่อยู่แล้วกูบิ๊กโชว์
มันต้องเล่นนานๆหน่อยไอสัตว์แม่งโอ้ย
แม่งเอ้ย เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
ยังไม่จบนะครับพี่เสือเดินดงครับเขา ทำผิดนิดนึงครับเขา
อาร์ตอาร์ต อาร์ต
กดผิด
ที่เตะบอลน้องพี่
เขากดผิดใช่ไหม
เอาคือว่าบอลมึงเสียแล้ว
กดผิด แต่ไอ้พานแม่หรือว่าแม่ไอ้เห็น
อาร์ตอาร์ตกูกลัวไปเล่น
อืม
อาร์ตกลัวไปเล่นแมทแบบที่ว่าอัดกันอยู่ลางเวทีนะอาร์ต
โอ้ เขาเฮ็ดอันนี้เขาอัดคลิปอยู่ไงคนปากนะ
อ่ะโอเค
ตอนนี้
นี่ครับข้างใต้นะครับลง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 อีกลงอีกลงอีกนี่นะครับนี่ กูสีเขียวอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวผมสีแดงครับ
สีสวยของเพื่อน
ไปนะครับ
เราทีมกันในใจครับ
กันในใจแต่ว่ากดเข้าให้เล่นเดี่ยวๆนะครับไม่จะเล่าไปไหน
เราทีมกันในใจครับ
เดี๋ยวผมนี่อยู่แล้วครับบิ๊กโชว์ครับ ผมนี่ชอบของใหญ่แล้วเอามาโชว์เพื่อนครับ นี่ครับพี่เสือ
กูเนี่ยอยู่แล้วไม่ใช่กูไม่ใช่ตัวนี้ครับ
ก็
ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงกดผิด กูเนี่ยอยู่แล้วครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดยากนี่ครับ คู่
จอมซีน่า
จอห์นซีลีน่ามึงห้ามเอาเดอะล็อกนะแม่ง
พูดผิดไปหรือเปล่าเขาเรียกว่าจอมซีน่า
เฮ้ย เอาคู่เมื่อวานเลยเอาเนี่ยเดอะล็อกเนี่ย
เดอะร็อกไหม
กับเอาเซนคาร่าน่ะเซนคาร่า
เป็นคาร่าเป็นใครอ่ะ
นี่เนี่ยไอ้บักนี่
อ๋อตัวจิตจอย
ตัวใจจอย
มันจะเราเหรอเนี่ย
เอาเลยครับกด
เอาแม็กเคนตันไง
เอาหมอนมาแป๊บนึง
มาต้องเอาหมอนหรอครับ
กูละปวดร่างครับ
มึงจะลาไปไหนวะเนี่ย มึงจะอีสานไปไหนวะเนี่ย
จอห์นซีลีนา
จอห์นซีน่ามันจอมหรือจอน
เร มัสวิโช
อ๋อว่ะ
นี่
ตี ตีตีตี
<laughs>
ตีตีตี ตีตีตี
เนี่ย
ตีตีตี ตีตีตี
ครับ
ตีตี ตีตีตี
นี่ with the smell the rock นี่หน้าตา
แม่งเอาเข็มขัดมาด้วยเลยครับ
ช่างแม่งครับกูไม่สนใจครับ
แม่งถ้าใส่เกิดแบบนี้กูไม่ขอคอ
นี่เซนคาร่า
มแบทมันจะทหารเหรอวะไม่งั้นก็ใส่เกิบบูทของแม่กูได้
เกือบ มึงก็อีสานไป
ไม่งั้นก็ใส่รองเท้าบูทนะครับนั่นไงพูดยังไม่จบมันใส่รองเท้าบูทมาแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยอย่าพึ่งกูอยู่ไหนสีเขียวอย่าพึ่ง
อย่า
รอ
เดี๋ยวพี่ครับพี่จอร์ซีน่าครับเดี๋ยวผมเอาสีน้ำเงินนะครับให้เขา
เดี๋ยวให้ผมไปเอาอาวุธก่อนครับ
ให้เขาซกแตกกันอย่างนั้นแหละครับ ไอเสือเดินโต
โดนตรงเหี้ย
เดินดง อย่ารีบเอาก่อนกูดิ
เอาไปเนี่ยเอาไป
ไอ้กูลงก่อน กูจึงง่วนแม่งแลนไม่ทันเพื่อนเลย
แลน
กูจะอีสานเลยเนี่ย วิ่งไม่ทันเพื่อนเลย แม่งเลย แม่ง3-4กล่องเลย
เอ้ยเพิ่งกูเก็บของ
กูนี่ หมอมีสักกล้องเลยเว้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยมันกดกันแล้วอ่ะ
สูๆอย่ากดกันเด้อ
เอ้ยมันสองเอาไป
ให้ตัวทั่วชนะ
อ่ะเอาอีก
เจ้า
เธอนี่มันผิดคน
ทีมกูมึงว่าแก้แค้นกูเนี่ย
เอออัดมึงเอาอาวุธตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่ง เอาถังขยะไปอัดนี่ของขวัญ
ถือคอย
มึงอย่าฟาดกูไอ้สัตว์ มึงอย่าไล่ฟาดกู
มันกดกันแล้ว สาม บ่ได้มันบ่ได้คนนึงอยู่ทางล่าง
เฮ้ยมือเอาไป
มันมีคนอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมึงกันจะฟาดกูไรอยู่นี่
ตีกันเข้ามา
อย่าเพิ่งเขาเอาไปตีกันอยู่ล่างเวทีบุญ
จะตีกันนะ
เฮ้ยโบลิ่งลูกโบลิ่ง
เอาหัว
อย่าบอก
ยังว่ายี่หมอเอียงเนี่ย
เฮ้ยเอาขวานมานี่เอาอย่างนี้ไป
ยังกดเปอร์เซ็นต์แมนแต่
ขวานมานี่ อะไรมันจะโซ
เดี๋ยวโชว์มาแล้ว
เอาของมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อย่าเดี๋ยวแม่งพูดซะเด็กเลย
กูมองบ่ค่อยเห็น นี่ไง เฮ้ยมันกดกันแล้วอะ
เดี๋ยวครับ กรรมการไม่อยู่ครับเดี๋ยวผม กรรมการครับขอเก้าอี้หน่อยนะครับผมจะไปฟาดเขาแล้วครับ
มาไฟกูไอสัตว์
ผมขอเก้าอี้หน่อยนะครับ
มันต้องล่อมันลงมาอ่ะ
มันล้อบ่ไหน อันนี้ก็อีสานจัง
กูเอาสีเหลืองนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปช่วยแล้วครับไอ้เหลือง เหลืองพันหน้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเลย
เหลืองพันหน้าแดง เดอะร็อกระมือ
เอส
ขึ้นมาเนี่ยทหาร มึงเฮ็ดหนาคือบ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้บักอันห้าปอบมึง
โยนไป เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
มึงจักตัว มึงเห็นมั้ว่ากูเป็นไง ฮึ มึงจักว่ากูเป็นไง จักบ่ ห้าปอบมึง
ยาเอสแมน
เซ็ตคอยกันคอย
เฮ้ยอาร์ตเอ้ยอาร์ต
อัดอยู่
เอส เออนั่นแหละสีเหลืองมาบาน
บิ๊กโชว์มาแล้ว
เหลือง อามึงเอาบักฮาเดือดร้อนกันเด้อ
เข้าใจครับพี่
เอาอะไรสัตว์มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
ไอ้นี่ก็อีสานจัง
นี่ทีบไข่
นี่มึงเอาไหมกับกู
ทีบไข่
ให้กูใช้ทาหน่อย
มาเนี่ย สายถา สาย
นี่ เจอบีบคอเลย
เอสโคดไลน์
แม่งลง YouTube เลยนะครับเนี่ย
เอส
เขียนว่ารายการแอดอาร์มนะครับ
เอส
BMW ครับ
เอส เอส
แม่งมันไม่ใช่รถนะ
เอส
มันเป็นรายการไม่ใช่รถอ้า บูจิม
บูจิมเฮียอะไรล่ะเฮ้ยมานี่ กิ้งเฮ้ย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 มันกด
บูจิ
เชิ เฮ้ยไอเซนคาร่ามันออกแล้วลุมเดอะล็อกดีกว่าเรา ลุมเดอะล็อกดีกว่ามันลงข้างล่างแล้ว
โอ้ยคอยเอาซุ่มนี่ก็ได้
ลงข้างล่างแล้วมันลงข้างล่างแล้ว มึงอะไรสักมึงอะไร มึงอะไร ต่อยเดอะล็อกอะมาต่อยอะไรกู เฮ้ยเดอะล็อกมันขึ้นมาแล้วเดอะล็อกขึ้นมาแล้วอะไรสัตว์อะไรมึงจะไฟเหรอ ไฟเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเด้อนี่บ่ให้ทีมไผเด้อ
เออ เฮ้ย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 ไอ้นั่นมันลงแล้วมันลงแล้ว อาจมาเอาเดอะล็อกเร็วมันลงแล้วมันลงแล้ว
เฮ้ยบ่เดี๋ยวเดียวบ่ต้องฟังกัน
เออ
เดี๋ยวเดียวเด้อแล้วแต่เขาจะเฮ็ดให้เด้อเดี๋ยวเดียวเนี่ย
เออ เออ โอ้โหมึงจะเอาตะกูโคตร
เดี๋ยวเดียวนี่
มึงเดียวเดียว
เอาไผก็ได้ไป
มึงเดียวเดียว เดียวเดียวบอก ฮะ มึงเดียวเดียวเป็นบ่ มึงเดียวเดียวเป็นบ่ มึงเดียวเดียวเป็นบ่ดีกูไม่เอาหรอกกูเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง มาอาดทีมกันให้ใจเลย มึงอะไรสัตว์อะไร อะไรเฮ้ยอาดโอ้ยบทัน ทีม กันดีกว่าเรา เอาเราลุมเซนคาร่าเหมือนเมื่อวานเลย เอส
ปัง
มึงจะอะไร อะไร อะไร เอ๊ะ อะไรไอ้สัตว์นะ มึงไปต่อยเดอะล็อกนู่นมาต่อยอะไรกู นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยอาดโคตรไล่เป็นโคตรไล่
กดไลค์กดตัวใด
โคตรไล่เออ เซคาร่าเซคาร่าป่วยเซคาร่าป่วย ตึงโอเคมึงจะไฟเหรอ กูไม่เอาพูดหรอกกูเก่ง
น่าเราไปเตะบอลปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเล่นจบเกมนี้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อย่าพึ่งจบคลิปก่อนไอ้สัสอย่าพึ่ง
กดเลยนะครับ
อย่าพึ่ง